สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ STorelleR และวันนี้ครับเรากลับกันมาอีกครั้งกับ Limbus Concept คอนเซปต์ต่างๆจากเกม Limbus Company ซึ่งในวันนี้ครับจะเป็นเรื่องราวของ Abnormalities ที่ชนะผลโหวตกันมานะครับที่เรียกได้ว่าผลคะแนนเนี่ยค่อนข้างชนะขาดลอยอยู่พอสมควรเลยกับ Wandering Mind ครับที่บอกได้เลยครับว่าเรื่องราวของ Abnormalities ตัวนี้เนี่ยน่าสนใจมากๆเลยนะครับและเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราไปเริ่มกันเลยครับผม สำหรับ Wandering Mind นะครับ เป็น Abnormalities ที่ปรากฏเป็น Encounter ครับ ภายใน Mirrors Dungeon นับตั้งแต่ Mirrors of the Beginning ยาวนานมาครับ จนถึง Dungeon กระจกปัจจุบันอย่าง Mirrors of the Wuthering เลยนะครับ ซึ่งตัวของมันเนี่ยยังไม่มีการระบุครับ ทั้งในเชิงของรหัสจัดจำแนก ระดับความอันตราย รวมไปถึงอีโก้ที่มีความเกี่ยวข้องกับมันเองเนี่ยก็ยังไม่มีการปรากฏมาเช่นกันครับผมโดยลักษณะภายนอกของมันนะครับจะเป็นลักษณะของรูปปั้นหินทรงฮิวแมนอยด์หรือมีลักษณะคล้ายมนุษย์ครับโดยที่ทั่วทั้งร่างจะมีรอยแตกร้าวปรากฏอยู่ทั่วทั้งร่างกายโดยมันครับจะไม่มีแขนในส่วนของรูปปั้นหินแต่จะปรากฏครับเป็นแขนยาวสีดำทั้งหมด6ข้างที่ออกมาจากทางด้านหลังแทนโดยจะมีความเชื่อมโยงครับกับใจกลางที่เป็นรูช่องว่างของรูปปั้นหินที่มีผลึกทรงกลมสีดำคล้ายลูกแก้วอยู่ครับ Wandering Mind เนี่ยเป็น Abnormalities ที่จะมีเรื่องราวว่า Dialogue เนี่ยปรากฏขึ้นครับเมื่อเราที่เป็นผู้เล่นเนี่ยพบมันครับภายในจุด Encounter ภายใน Mirrors Dungeon โดยเนื้อความเนี่ยจะกล่าวเอาไว้ว่า บางครั้งจิตใจนั้นก็ล่องลอยไปแล้วที่ใดกันที่จิตใจนั้นจะพบเจอหากเพราะมันมีความปรารถนามันจึงมีกายาเช่นนี้ ว่างเปล่าเป็นเพียงรูปปั้นทรงมนุษย์แต่นี่คือที่ที่จิตใจตัดสินว่าเป็นสถานแห่งการชำระณตอนนี้ที่มันพยายามยื่นแขนของมันออกมาพยายามไขว่คว้าซึ่งทุกอย่างที่มันคิดว่ามีโดยทางเลือกของผู้เล่นครับจะมี2ทางคือเลือกที่จะจับมือมันหรือจะหลีกเลี่ยงครับปฏิเสธที่จะจับมือของมันแทนโดยหากเราครับเลือกที่จะจับมือเนี่ยเราจะได้รับ Ego Gift ครับอย่าง Phantom Pain แต่หากเราครับเลือกที่จะปฏิเสธเราจะได้รับ Ego Gift อย่าง Mirrors Tactile Synesthesia มาแทนครับซึ่ง Abnormalities ตัวนี้ครับยังคงเต็มไปด้วยปริศนาว่าตัวตนของมันเนี่ยเกี่ยวกับอะไรกันแน่มีทั้งเรื่องราวของจิตใจการชำระไปถึงความพยายามที่จะไขว่คว้ามาให้ได้ซึ่งอะไรบางอย่างแต่หากเราครับลองเจาะลึกลงไปอีกสักนิดนึงเนี่ยเราจะได้รู้ครับว่าเรื่องราวของ Wandering Mind เนี่ยอาจจะลึกล้ำมากกว่าที่เราคิดก็ได้ครับผม ในส่วนแรกที่เราจะต้องมาพูดถึงกันนะครับคือชื่อของ Ego Gift ทั้งสองที่เราจะได้ครับจาก Wandering Mind คือ Phantom Pain ครับและ Mirror Tactile Synesthesia สำหรับคำสองคำนี้นะครับมีที่มาจากชื่อของสภาวะทางระบบประสาทครับที่เกี่ยวข้องกับการรับรู้สัมผัสที่ไม่สอดคล้องกับสิ่งที่ร่างกายเป็นอยู่ครับเรามาเริ่มกันที่คำแรกนะครับ Phantom Pain หรือที่ถูกเรียกครับว่าภาวะปวดหลอนหรือว่า Phantom Pain Syndrome ครับซึ่งเป็นสภาวะแทรกซ้อนครับที่เกิดขึ้นในผู้ป่วยหลังจากที่ทำการต่อแขนต่อขาครับหรือทำการตัดอวัยวะที่เราเรียกกันในภาษาอังกฤษครับว่า amputation หรือบางทีเนี่ยอาจจะถูกเรียกว่ากลุ่มอาการหลงผิดว่าอวัยวะที่ถูกตัดนั้นยังคงอยู่ครับซึ่งอาการของผู้ป่วยก็ตรงตามชื่อเลยครับคือรู้สึกเหมือนกับว่าอวัยวะที่ถูกตัดออกไปเนี่ยยังคงอยู่ครับผม ซึ่งผู้ป่วยครับจะมีอาการปวดแบบต่างๆครับ เช่นปวดแสบร้อน burning หรือเจ็บแบบเข็มทิ่มแทงครับ sharp pain หรือ shooting pain รวมไปถึงครับอาจจะมีอาการตะคริว cramping หรืออาจจะรู้สึกเหมือนถูกบีบรัดครับ crushing ร่วมกับอาการปวดเหล่านั้นด้วยครับ ซึ่งในปัจจุบันครับต้นตอหรือสาเหตุของอาการเหล่านี้เองเนี่ยก็ยังไม่เป็นที่แน่ชัด แต่ก็มีการตั้งทฤษฎีครับรวมไปถึงสมมติฐานที่ได้จากการซักประวัติครับและการตรวจทางห้องแลบแบบพิเศษ ว่าอาการเหล่านี้เนี่ยอาจจะเกิดมาได้จากทั้งหมด 3 ทฤษฎีด้วยกันครับทฤษฎีที่ 1 ครับผลกระทบที่มาจากเส้นประสาทส่วนปลาย Peripheral Sensation Theory ที่เชื่อมโยงครับกับการทำงานในการควบคุมอวัยวะต่างๆในการรับรู้ความรู้สึกของเส้นประสาทส่วนปลาย ทฤษฎีที่ 2 ครับคือผลกระทบจากความเชื่อมโยงกับระบบประสาทส่วนกลางครับ Central Theory ที่เชื่อมโยงครับกับสมองและไขสันหลัง ซึ่งเป็นส่วนหลักครับในการควบคุมการทำงานของระบบประสาทของทั้งร่างกาย และทฤษฎีที่ 3 ครับผลกระทบจากทางจิตใจ Psychogenic Theory ที่เชื่อมโยงกับสภาวะจิตใจที่พยายามปฏิเสธครับการสูญเสียที่เกิดขึ้น ส่งผลทำให้มีอาการเสมือนว่ายังคงมีอวัยวะเหล่านั้นอยู่ครับ นอกเหนือจากนี้เองก็ยังมีปัจจัยอื่นๆอยู่เช่นกันครับที่ส่งผลทำให้เกิดอาการนี้ได้ เช่นการที่ต้องเผชิญหน้ากับอาการปวดเป็นเวลานานๆครับที่ส่งผลต่อกระบวนการต่างๆของร่างกาย ภาพลักษณ์ที่เป็นที่รับรู้ครับของตัวผู้ป่วยเอง และคนรอบข้างครับที่ส่งผลกระทบต่อกระบวนการการสร้างภาพมโนทัศน์ของร่างกายขึ้นมาภายในจิตใจ ไปจนถึงครับการสะสมของความวิตกกังวลครับที่ทำให้สติสัมปชัญญะเนี่ยไม่คงที่จนไม่สามารถประสบเห็นถึงความเป็นจริงที่เป็นอยู่ได้นั่นเองครับและคำต่อมานะครับก็คือ Mirrors Tactile Synesthesia หรือเป็นที่รู้จักครับในอีกชื่อว่า Mirrors Touch Synesthesia ซึ่งเป็นสภาวะครับที่เกิดขึ้นโดยมีลักษณะครับคือเมื่อผู้ป่วยเนี่ยทำการมองเห็นครับหรือเห็นการสัมผัสใดๆผู้ป่วยเหล่านี้ครับจะรู้สึกเสมือนว่าพวกเขาเองเนี่ยก็ถูกสัมผัสเช่นกันครับทั้งๆที่ไม่ได้มีอะไรเนี่ยมาแตะหรือสัมผัสเลยแม้แต่น้อย โดยสภาวะนี้ครับเป็นลักษณะหนึ่งในกลุ่มสภาวะครับอย่าง synesthesia ที่มาจากภาษากรีก2คำครับคือคำว่า syn ที่หมายถึงรวมกันครับและ aesthesis ที่หมายถึงการรับรู้ครับซึ่งเมื่อ2คำนี้มารวมกันนะครับจะมีความหมายว่าภาวะที่ประสาทรับรู้ครับได้พร้อมกันกับอีกการรับรู้หนึ่งเช่นเมื่อเห็นภาพแล้วจึงได้กลิ่นเป็นต้นครับโดย Mirror Tactile Synesthesia เนี่ยหรือเรียกเป็นตัวย่อครับว่า MTS คือสภาวะที่เห็นภาพครับรู้สึกว่าการสัมผัสนั่นเองก็เกิดขึ้นเช่นกันโดย MTS ครับเป็นสภาวะที่หาได้ยากมากๆครับโดยพบเพียงแค่2คนจาก100คนที่เป็นอาการ Synesthesia ครับถึงแม้ว่าอาจจะฟังดูเยอะนะครับแต่หากคิดจากกลุ่มอาการของ Synesthesia ต่อประชากรทั้งหมดนะครับเราจะพบผู้ป่วย Synesthesia เนี่ยเพียงแค่1คนจากประชากรทั้งหมด 25,000 คนเท่านั้นครับทั้งนี้ครับสาเหตุของอาการก็จะเกี่ยวข้องครับกับพันธุกรรมเป็นหลักครับที่จะส่งผลกระทบต่อการทำงานของเซลล์ภายในร่างกาย ซึ่งหากจะยกตัวอย่างบุคคลที่เป็น MTS ครับผมขออนุญาตยกตัวอย่างเป็นคุณเมแกนพอลมานส์ครับพยาบาลกุลมารเวชหญิงครับที่เธอเนี่ยได้มีการตรวจพบถึงสภาวะ Synesthesia หลายตัวครับหรือที่เรียกกันว่า Polysynesthesia ซึ่ง MTS ก็เป็นหนึ่งในนั้น หรือจะเป็นคุณโจเอล ซาลินัสครับนักประสาทวิทยา และผู้ช่วยศาสตราจารย์ด้านประสาทวิทยามหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดที่มีสภาวะ Synesthesia รูปแบบ MTS ซึ่งเขาครับก็เป็นผู้ที่รวบรวมและเขียนหนังสือครับในหัวเรื่อง Mirror Touch ที่เป็นการอธิบายถึงสภาวะ Synesthesia รวมไปถึง MTS ไปจนถึงแนวทางในการรับมือจัดการกับสภาวะเหล่านี้อีกด้วยครับ โดยเมื่อเราครับทำการยึดโยงกลับไปที่ตัวของ Wandering Mind ครับ ลักษณะที่เราเห็นได้อย่างชัดเจน คือการที่มันไม่มีแขนครับ อาจจะสื่อไว้ว่าเป็นนัยยะของการ amputation หรือการตัดอวัยวะก็ได้เช่นกัน โดยมือทั้ง6ข้างครับที่งอกหรือยื่นออกมา ก็คงจะเป็นอาการของ Phantom Pain ครับ หรืออาการที่ยังคงคิดว่ามีอวัยวะนั้นอยู่กับตัว ซึ่งมันก็ยิ่งย้ำชัดครับ เพราะทางเลือกที่เราจะได้ตัวของ Ego Gift อย่าง Phantom Pain มา ก็คือการที่เราเนี่ยเลือกที่จะจับมือสีดำเหล่านั้นครับ ก็เป็นการเหมือนกับว่าทำให้มันเนี่ยยังคงเชื่อว่าแขนของมันยังคงอยู่ และบวกกับการที่ Wandering Mind ครับไม่สามารถรับรู้ด้วยตนเองได้ เพราะมันไม่มีดวงตาครับซึ่งเป็นหนึ่งในประสาทรับรู้ ที่ทำให้สิ่งเดียวที่สามารถยืนยันได้ครับก็คือจะต้องมีอะไรมาสัมผัสเท่านั้น เหมือนกับปัจจัยที่ผมได้บอกครับในช่วงของ Phantom Pain ว่าคนรอบข้างเองเนี่ยก็มีผลต่อการเกิดสภาวะเหล่านี้ได้เช่นกัน ซึ่งก็อาจจะเป็นนัยยะที่สื่อได้ว่าครับเมื่อ Wandering Mind ยังคงคิดว่าอวัยวะที่ยังหายไปเนี่ยยังคงอยู่สุดท้ายครับมันก็ต้องเผชิญหน้ากับอาการเจ็บปวดทรมานจากสภาวะ Phantom Pain ต่อไปครับเราจึงได้ Ego Gift ที่มีลักษณะครับที่กำลังค่อยๆพังทลายลงนั่นเอง และในทางกลับกันครับการที่เราเนี่ยปฏิเสธที่จะจับมือหมายความว่าเราเลือกครับที่ทำให้ Wandering Mind เนี่ยรับรู้ว่ามันเนี่ยไม่มีอวัยวะส่วนนั้นอยู่อีกต่อไปแล้วครับแต่ในเชิงนี้เนี่ยเราอาจจะมองได้ว่าครับตัวของ Wandering Mind เนี่ยอาจจะไม่สามารถยอมรับกับสิ่งที่มันต้องสูญเสียไปได้ครับมันจึงต้องสร้างภาพภายในจิตใจขึ้นมาเสมือนกับว่าอย่างน้อยที่สุดครับมันก็ยังสามารถที่จะสัมผัสรับรู้ได้ถึงแม้ว่าจะไม่สมประกอบก็ตามเหมือนตัวของ Ego Gift ครับอย่าง Mirror Tactile Synesthesia ที่ถึงแม้ว่ารูปร่างของมันครับจะเป็นมือที่มาแตะสัมผัสกันก็จริงแต่มันก็เป็นมือครับที่ดูบิดเบี้ยวแล้วก็ไม่สมประกอบอย่างที่มันควรจะเป็นบวกกับลักษณะของการรับรู้อย่างผิดรูปผิดร่างเนี่ยก็เป็นหนึ่งในอาการครับที่พบได้ในกลุ่มสภาวะ Phantom Pain เช่นกันครับทำให้การมีอยู่ของ Wandering Mind นะครับจึงสามารถมองได้ว่าเป็นเหมือนกับเรื่องราวที่ถูกเล่าออกมาครับผ่านคนที่สูญเสียและไม่สามารถยอมรับตัวเองได้ครับเหมือนกับคำพูดที่มันได้กล่าวไว้ครับจิตใจนั้นล่องลอยพเนจรไปยังที่ใดและที่ไหนที่จิตใจพบเจอแต่เพราะว่ามันเนี่ยก็ยังมีความคาดหวังอยู่ครับมันจึงได้พยายามไขว่คว้าเพื่ออย่างน้อยที่สุดก็ไม่ต้องไม่รู้สึกเจ็บปวดครับจากคำพูดที่ว่าสถานที่ที่จิตใจตัดสินว่าเป็นแดนชำระจึงไขว่คว้าหาสิ่งที่คิดว่ามันมีแต่ทางเลือกของตัวผู้เล่นเองครับก็ได้เลือกครับว่าจะให้มันทรมานอยู่ต่อไปกับ Phantom Pain ที่ได้แต่คิดครับว่าสิ่งนั้นยังคงอยู่หรืออย่างน้อยที่สุดครับก็ขอแค่เสมือนว่ายังรับรู้สัมผัสได้กับ Mirror Tactile Synesthesia นั่นเองครับ และนั่นแหละครับก็คือเรื่องราวของ Wandering Minds Abnormalities ที่ที่มาของมันครับก็คือสภาวะร่างกายและจิตใจของมนุษย์ครับที่ทั้งหลากหลายและก็ซับซ้อนก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับ Abnormalities ตัวแรกที่ผ่านชนะการโหวตมาซึ่งก็ต้องสารภาพตามตรงครับว่าผมเนี่ยไม่คิดว่าคนส่วนใหญ่จะเลือก Abno ตัวนี้นะครับแต่ในเมื่อผ่านโหวตของทุกคนมาแล้วก็จัดไปครับผมแล้วก็สำหรับคนที่เลือกอีก2 Abnormalities ก็ไม่ต้องเสียใจไปนะครับเพราะทั้ง2ตัวเนี่ยก็จะตามมาในอนาคตไม่ช้าอย่างแน่นอนครับรอกันได้เลย ก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเรื่องราววันนี้ชอบกันไหมครับ หรือถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมส่วนไหนเนี่ยก็สามารถเพิ่มเติมได้ช่องคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ